ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ตาเอ็มมาหาเลาะ หาเลาะแนวที่ตามหาพี่น้อง สองสามมือแล้ว เลาะหาสองสามมือมือนี่พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน ได้รุ่นได้หยังน้ำกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ติดตาเอ็มตามหาสองสามมือแล้วเห็นว่าพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับ เห็นบ่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก พอแล้วพี่น้องถึงสิบหมู่ปัญญาปานใดก็ยังโอเคอยู่ ก็ถือว่าพอแล้ว ถือว่าพอแล้วพี่น้อง ตามหามาหลายมือสองสามมือ แต่เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ท่านได้ลงคลิป อันเพิ่นได้เห็ดปวก นี่แต่เพิ่นได้แต่เอ็มบ่ได้พี่น้อง พี่น้องฝ่าวน้ำมูขออนุญาตเก็บเด้อบาดนี่บ่ได้ท้าย <coughs> ถือบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องตอนเก็บเพราะว่าแต่เอ็มมากผู้เดียวว่ามีกล่องเออบ่มีขาตั้งกล่อง ขออนุญาตเก็บเด้อจะค่อยเบิ่งตอน สรุป แล้วพี่น้อง มาเบิ่งอัน เม็ดม่วงหันที่ได้ พี่น้อง ตาหมอกก็ เต็มนี่ขามันได้นี่พี่น้องขา ขาเห็ด โอ้ยมานคักพี่น้องนี่นี่ โม่นี่สุดยอดเลย โอ้ยดอกมีบานเพอ จูมว่ามันบาน งามคักพี่น้อง โอ้ ติดไล่ งามคัก เห็นไหมครับ เดียวกัน